ตำรวจ สภ.เทิงแจ้งการจราจรคล่องตัว เหตุการณ์ทั่วไปปกติ ในช่วงของปีใหม่ มีการคาดการณ์กันว่าการจราจรจะหนาแน่น โดยเฉพาะถนนสายเหนือที่คาดกันว่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาสัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็น แต่ด้วยข่าวการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นี้ จึงทำให้จำนวนรถของนักท่องเที่ยวน้อยลง ทางพันตำรวจเอก สว่างวิทย์ สุนทรหลวง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเทิง โดยการควบคุมของรองและสารวัตรป้องกัน ได้มอบหมายให้ ร้อยตำรวจเอก จรัญวุฒิ รู้ทำนอง รองสวป.พร้อมชุดเคลื่อนที่ ออกตรวจสภาพการจราจร ถนนสายเทิง ภูชี้ฟ้า รถไม่หนาแน่น การจราจรมีความคล่องตัว เหตุการณ์ทั่วไปปกติ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน